ต่อเราเหมือนท่านกำลังทำสงครามกับกองกำลังหรือกลุ่มกำลังอะไรนะเอากำลังมาเป็นหลักพันเป็นหลักพันอย่างนี้น่าเสียใจนะเปลืองงบประมาณของแผ่นดินนะ
กำลังแจ้งขึ้นตอนนี้
สำหรับวันนี้เนี่ยในส่วนของอาหารบิณฑบาต ในส่วนของอาหารบิณฑบาตที่เรา ได้นำในส่วนของอาหารบิณฑบาตที่ตอนเช้าที่เราได้นำเข้าไปให้ที่วัดพระธรรมกายนั้นเนี่ยก็ได้ทราบว่าผ่านเข้าไปแล้วในประตู7แต่หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเราไม่ทราบนะ ในการเจรจาประสานงานนะในการพูดคุยประสานงานกันเนี่ยตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกเราอย่างหนึ่งแล้วพอปฏิบัติจริงๆก็ต้องมีขั้นตอนหลายๆอย่างเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ อ้างว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่อ้างว่า ได้รับการประสานงานที่ผิดพลาดคือไม่ได้ประสานงานกันแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะเรารู้ว่าท่านทราบข้อมูลผ่านสื่อเรารู้ว่าท่านฟังในขณะที่เราแถลงอยู่ท่านอย่าโกหกประชาชนอย่าโกหกพระ เรารู้ว่าท่านรู้แต่ท่านโกหก ดังนั้น พรุ่งนี้ ขอแจ้งไว้เลยว่ากิจกรรมที่เราถวายยา10 โมงเช้าเชิญชวนกันมาเยอะๆทาง ญาติโยมสาธุชนที่อยู่ตรงนี้จะนำยาเข้าไปให้ขอมีตัวแทนเข้าไปให้ถึงมือผู้ที่อยู่ข้างในเพราะ ตอนนี้ผ่านมา10 วันแล้วแค่อาหารก็ลำบากมากแล้วคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีมากอยู่กันเป็นหมื่นๆ ต้องใช้ยาจำนวนมาก เราขอเอายาไปส่งให้ แล้วอย่างที่หลวงพี่ที่อยู่ชายแดนใต้ท่านบอกไว้ ว่ามีข้อมูลว่าเสริมกำลัง มีข้อมูลว่าเสริมกำลังอีก มีข้อมูลว่าเสริมกำลังอีกนั้นน่ะ จะเสริมกำลังไปถึงวันที่11 มีนาคม เราอยู่กันมาอย่างนี้วัดพระธรรมกายถูกปิดล้อมอย่างนี้ผ่านมา10 วันแล้วจะให้ต่อไปอีกถึงวันที่11 มีนาก็ประมาณ10 กว่าวัน แล้วคนเป็นหมื่นๆ จะอยู่กันได้อย่างไร เจ้าหน้าที่บอกเราว่า อยู่ไม่ได้ก็ออกมาสิครับ พูดกับเราอย่างนี้ อยู่ไม่ได้ก็ออกมาสิครับ อยากสื่อสารไปถึงเจ้าหน้าที่ ผู้ใหญ่ทุกคนต้องพูดถึงเจ้าหน้าที่ DSI ผู้ใหญ่ทุกคน ที่มีอำนาจสั่งการ เพราะเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ ทหารที่รับผิดชอบพื้นที่ที่ต้องฟังคำสั่งจากท่านนั้นน่ะ ใจจริงแล้วอ่ะเขาก็ไม่เห็นด้วยกับท่านหรอก เขาต้องทำตามหน้าที่ของเขาเราเข้าใจ เขาเป็นชาวพุทธเหมือนเรา ท่านรับผิดชอบหน้าที่ของท่าน ขอฝากไปถึงผู้ใหญ่ของทาง DSI ว่า อย่าหลอกเรา แล้ว อย่า ขอกำลังมาเพิ่มเลย ให้จบโดยเร็วเถอะ ถ้าต่อไปถึงวันที่ 11 มีนาคม ไม่รู้ว่าข้างในจะมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนบาดเจ็บคนตายมากน้อยแค่ไหน ญาติโยมพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่อยู่ที่นี่ก็อยากเข้าไปปฏิบัติศาสนกิจในวัดเป็นปกติแล้ว ท่านบอกว่า อยู่ไม่ได้ก็ออกมาเจ็บป่วยก็ออกมา ไม่มีข้าวปลาอาหาร ก็ออกมา ขอถามไปถึงท่านว่า ถ้ามันเป็นบ้านของท่าน เริ่มต้นจากมันไม่มีแผ่นดิน จนมีแผ่นดิน แล้วท่านก็พยายาม สร้างครอบครัว ช่วยกันสร้างมาจนเป็นบ้านของท่าน วันหนึ่งมีใครไม่รู้มาล้อมบ้านท่าน แล้วก็บอกว่าการล้อมนี้ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำเข้าไป ไม่ให้ยาเข้าไป ท่านจะออกมาไหม ในเมื่อบ้านหลังนั้นน่ะ ท่านทุ่มเทสร้างด้วยหัวใจ ด้วยกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์ กำลังแรงกายแรงใจทุกๆอย่าง คนที่อยู่ข้างในเขาก็รู้สึกอย่างนี้ ญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้กลัวเลยในเรื่องอดอาหารในเรื่องอะไรเข้าไม่ได้ความรุนแรงต่างๆเลยจุดนั้นมาแล้วเขาไม่กลัว เขาขอแค่ได้เข้าไปเห็นหน้าเข้าไปอยู่ในวัดที่เขาช่วยกันสร้าง ดังนั้นจึงขอฝากไปถึงท่านคสช. ที่เราได้แผ่เมตตาให้ท่านไปแล้ว ขอให้ท่านมีหัวใจที่นุ่มนวล ศีลธรรมในหัวใจของท่านเพิ่มพูนมากขึ้น เพื่อเป็นแบบอย่างให้เด็กๆได้ปฏิบัติตามค่านิยม12ประการอันเป็นสิ่งที่ท่านกำหนดขึ้นมาเอง ยกเลิกมาตรา 44 แล้วให้วัดพระธรรมกายทำกิจกรรมได้โดยปกติ อย่า เพิ่มกำลังมาอีกเลยเจ้าหน้าที่ DSI จบได้แล้ว ไม่ต้องเรียกหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมาก ท่านสร้างความเดือดร้อนเอง ไปทำความเดือดร้อนให้ทหารไปทำความเดือดร้อนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้เขาไปปะทะแทนท่าน เราไม่ได้มี ความขัดแย้งใดๆกับทหารที่ช่วยดูแลเราเลย เขาก็ลำบากใจ ฝากถึงท่านพรุ่งนี้เราจะเอายาเข้าไปให้ ญาติโยมสาธุชนเข้าไปให้พระภิกษุสามเณร ไปให้ถึงมือแน่นอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พบกันเจ้าหน้าที่ DSI
จากกรณีที่ทาง DSI ก็ได้แถลงค่ะว่าทางสำนักพุทธเองก็เตรียมที่จะทำหนังสือไปให้ทางสำนักพุทธทั่วโลกว่าการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้ทางพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
โยม ต้องบอกตรงๆหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็ต้องทำตามคำสั่ง มาเขาก็ต้องออกหนังสือ ขัดกับหัวใจเขาอยู่แล้ว ข้างหน้าก็อาจจะอย่างหนึ่ง แต่ข้างหลังอ่ะพระอาจารย์เชื่อว่า หลายคนเห็นใจเรา เจ้าหน้าที่ทำด้วยความ ว่าง่ายๆท่านอย่าไปใช้อำนาจหน้าที่ของท่าน ไปทำให้คนอื่นเขาต้องลำบากใจ ใช้อำนาจหน้าที่ของท่าน จะบอกว่าเป็นอำนาจหน้าที่ที่ ประชาชนทั้งหลาย ยกให้ท่าน ทำเนี่ยเราก็บอกไม่ได้เพราะท่านไปยึดอำนาจเข้ามา ท่านเอาอำนาจมาแล้ว เราไม่ว่าอะไร เราหวังให้ท่านใช้อำนาจนั้น ไปเพื่อความสงบสุข ไปเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของบ้านเมืองให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่เห็นท่านใช้อำนาจได้ตรงกันข้าม ในส่วนของภาคราชการเอง เราทุกคนเสียภาษีให้รัฐ เจ้าหน้าที่รัฐควรปฏิบัติต่อเรา ให้สอดคล้องกับภาษีที่เราเสียไปให้ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่า หนังสือก็ออกอย่าง ตามหน้าที่เพราะเดี๋ยวเขามีความผิด ข้างหลังก็ ว่ากันไปนะ
แล้วเราได้หนังสือจากพศยังครับ
อันนี้ไม่ทราบเลยทางนี้นะทางนี้แต่ว่าก็เห็นหนังสือเรื่องต่างอยู่ก็ที่แจ้งไปให้วัดต่างๆทั่วประเทศนะแจ้งไปวัดต่างๆห้ามพาพระอะไรเคลื่อนไหวแต่บอกตรงๆพระท่านไม่ได้สนใจหรอกนะพระท่านไม่สนใจหนังสือพระเนี่ย มีกฎอยู่กฎหนึ่ง แม้กฎหมายหรือคำสั่งที่ขัดต่อศีลธรรม ท่านไม่ทำ ท่านทำที่เป็นกฎ ที่สอดคล้องกับศีลธรรมและมนุษยธรรมนะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมีอีกทีมหนึ่งมาแถลงเพราะว่ามีหลายทีมนะ
สั้นๆนะครับขอสื่อมวลชนรอผมนิดหนึ่งนะครับหลวงพี่ป้อมนิมนต์ครับ เดี๋ยวพี่ผู้สารเชิญด้านนี้ครับ ให้เดี๋ยวให้หลวง พี่นั่งริมก็ได้ครับ พี่ โอ้รู้สึกวันนี้ รุนแรงเนาะ ผมมีประเด็นที่จะแถลงแล้วก็มีคำถามถึงท่านนายกนะครับวันนี้ เอาเสื้ออย่างเดียวก็ได้ เห็นเครียดๆกันเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะเอาสักนิดนึง เอาเพลงอะไรดีเนาะ ได้แล้วนึกเพลงออกแล้วเดี๋ยวมอบให้พี่มโนดีกว่า ฝากสื่อไปนะครับว่าคุณไอเพชรทอง ฝากเพลงมาให้คุณหมอมโน แล้วก็หลวงอาสุวิทย์อิสระนะครับผมเรียกหลวงอานะครับ ผมร้องเพลงให้ฟัง สักวันหนึ่งเธอ คงคิดฉัน และแล้ววันนั้นเธอต้องร้องไห้ ได้แค่นี้ นะฝากไว้ด้วยนะครับอัดทันไหมครับ นะครับผมขอสั้นๆทั้งหมดนี้รวมกันไม่เกิน15 นาทีนะครับขอร้องสื่อมวลชนว่าช่วย รอนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยววันต่อไปอาจจะต้องปรับเวลาในการแถลงเพื่อที่จะได้ แยกส่วนกันเพราะมันมีหลายส่วนนะครับ วันนี้ผมจะแถลงเรื่องตอบคำถามนะครับ ท่านทนายเอกชัยซึ่งเป็นที่ปรึกษา กลุ่มองค์กรพลังชาวพุทธนะครับ แล้วก็หลวงพระอาจารย์อิสระท่านจะ อัปเดต เอาไว้โทษพระอาจารย์อิสรภาพ ไม่ใช่ ท่านจะแถลงเกี่ยวกับอาการของพระที่ท่าน อดอาหารนะครับไม่ขบฉันเลย และนี่เป็นตัวแทนของชาวบ้านที่เป็น คนที่อาศัยอยู่ในเมืองแก้วที่ลำบากนะครับสั้นๆส่วนพี่วุฒิสารก็จะบอกเกี่ยวกับการตกลง กับ DSI ว่ามีเงื่อนไขตกลงยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทหารตำรวจนะครับที่มา ดูแลไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้น จนถึงวันนี้นะครับแล้วก็เป็นมิตรช่วยกันได้ทุกอย่างจนบางคนบอกว่ากลับไปบ้านเนี่ย เวลานอน ได้ยินเสียงสวดมนต์ตลอดเวลานะครับดีไหมครับอย่างนี้ ดีนะครับดีกว่าได้ยินเสียงอย่างอื่นนะครับส่วนพี่น้องตำรวจทางนู้นได้ยินข่าวว่าตอนนี้เริ่มโดนผีหลอกนะครับ ก็ให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆวัดนะครับขอแนะนำเพราะแถวนี้ผีเยอะจริงๆนะครับได้ข่าว ตอนนี้เริ่มหลอกผีตำรวจแล้วครับ เริ่มเลยนะครับ การที่ DSI ได้มาตรวจค้นแล้วนะครับ3 วันตรวจทั้งวัดแล้วแต่ไม่พบอะไรคำถามจาก พวกผมจะถามว่าแล้วท่านจะตรวจอะไรที่ไหนเพื่ออะไรอีกครับ ต่อไปนะครับ ที่บอกว่า ตรวจพบเบอร์ของหลวงพ่อ โทรออกจากวัดเมื่อวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ประมาณตี 3คำถามถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นเบอร์ของหลวงพ่อ และถ้าเป็นเบอร์หลวงพ่อแล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นหลวงพ่อโทรเอง คำถามสุดท้ายสำหรับประเด็นนี้ถามว่าแสดงว่า DSI ดักฟังโทรศัพท์พวกผมใช่ไหมครับ ต่อไปถาม DSI อีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นของการตัดสัญญาณเน็ตซึ่งทำให้พวกผมเดือดร้อนและก็ไม่ใช่เฉพาะพวกผม ชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนกันไปหมดนะครับเคยเล่นไลน์เคยทำอะไรได้ ทุกวันนี้เดือดร้อนโทรศัพท์เข้ามาก็ไม่ค่อยมีสัญญาณนักข่าวเองก็มาบ่นนะครับว่า จะเป็นการปิดกั้นการเสนอข่าวหรือเปล่าเพราะว่าทำงานลำบากก็จะถามว่าท่าน DSI จะทำอะไรกันแน่ครับ ต่อไปเป็นคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประยุทธ์ ผู้เป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศนะครับ จะถามท่านว่าการที่ท่านออกมาบอกว่า ให้หลวงพ่อมามอบตัวเถอะแล้วก็จะยกเลิกมาตรา 44 แต่ขณะเดียวกันท่านบอกว่าแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้ามาจัดการบริหารวัดพระธรรมกาย เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าต่อให้หลวงพ่อมอบตัว เรื่องก็ไม่จบใช่ไหมครับ เรื่องต่อไปนะครับ เมื่อวานมีแขกมาเยือนที่สภ.คลองหลวงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ยั่วเต็มที่เลยละครับ ใส่ชุดราตรีมาเลยเดินกรีดกรายยั่ว ตามข่าวนี่คือพี่มโน มาแจ้งความแต่ว่าเห็นได้ข่าวว่าหลวงอาสุวิทย์อิสระก็มาด้วยอันนี้ผมไม่ยืนยัน ผมติดต่อกับพี่มโนมาเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่เคยโทรหาไม่เคยทำอะไรเลย จู่ๆพี่มโนมาแจ้งความที่สภ.คลองหลวง อยากถามพี่มโนว่า ต้องการมายั่วยุ เพื่อให้เกิดความรุนแรงใช่หรือไม่ สุดท้ายสำหรับผมวันนี้นะครับ ขอบอกพี่น้องสื่อมวลชนขอบอกคนที่ ติดตามข่าวขอบอกพี่น้องทหารพี่น้องตำรวจนะครับ นั่นคือวันนี้ที่อยากจะมาชี้แจงนะครับสั้นๆ ต่อไปก็ขอเชิญฝ่ายกฎหมายนะครับ เป็นที่ปรึกษากฎหมายจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนสั้นๆนะครับ ขอเชิญอาจารย์เอกชัยนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่าน ที่ให้ความสนใจกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือม.44 ก็ผมก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะว่า <coughs> ที่ผมมายุ่งเกี่ยวตรงนี้ก็ด้วยจากว่าผมเป็นที่ปรึกษาของหลวงพ่อ สุธรรมยาวิเทศนะครับ ที่ได้เคยถูกกล่าวหาว่า งดเว้นการปฏิบัติหน้าที่กีดขวางการจับกุม พระหลวงพ่อธรรมชโยในคราวที่มีข่าวว่าได้หนีออกไปต่างประเทศและถูกหมายจับ ผมในฐานะเป็นที่ปรึกษาและเป็นตัวแทนท่านและไปร่วมให้ปากคำและรับทราบข้อหาในวันนั้นด้วย ขอชี้แจงตรงนี้โดยทั่วกันนะครับว่าท่านยังไม่ได้ถูกหมายจับ และท่านไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยท่านได้ดูแลวัดที่ประเทศออสเตรเลียทั้งหมด14สาขาและท่านเป็นเจ้าวาดท่านไปทำภารกิจของท่านแต่ข่าวทั้งหลายทั้งปวงได้ออกว่าท่านได้หนีหมายจับและไปอยู่ที่นั่น ผมก็จะขอชี้แจงเพื่อให้พวกท่านได้รับทราบไว้เป็นเบื้องต้นส่วนผมที่มาวันนี้เนื่องจากว่ากลุ่มพลังชาวพุทธ นะครับได้เห็นว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงในการบังคับใช้กฎหมาย ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของเจ้าพนักงาน DSI ในการออกหมายค้นและหมายจับ โดยใช้ม.44 เป็นตัวควบคุมนั้นน่ะกำลังจะบานปลายขยายขอบเขตเป็นน้ำผึ้งหยดหรือไม่ เพราะเนื่องจากเจ้าพนักงานของรัฐกำลังแปลความกฎหมายในม.44 ผิดไป และใช้อำนาจตามม.44 ดุจดังเป็น หมายค้นหรือหมายจับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจนะครับถ้าไปอ่านดูในม.44 นั่นนะครับ เหตุผลในการออกม.44 ก็เพื่อ สนับสนุนการบังคับใช้กฎหมาย ในทางขบวนยุติธรรมอาญาเพื่อมีประสิทธิภาพหมายความว่าเพื่อให้การปฏิบัติตามหมายค้น ของศาลและการปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่ได้ค้นนั้นน่ะสำลิดผล ไม่ใช่หมายความว่าใช้ม.44 เข้าไปตรวจค้น แต่ปรากฏว่าเจ้าพนักงาน DSI เท่าที่เห็นในวันที่ 16 17 18 ท่านจะเห็นภาพชัดเจนครับว่าเป็นการสำคัญผิดในคำสั่งไหม เห็นไหมครับยกกองทัพเข้าไปหรือยกกำลังเข้าไปประมาณ 1,000 กว่าคน เข้าไปดุดดาวราวกับเข้าไปจับผู้ก่อการร้ายที่เป็นพันๆคน แล้วก็มีพระเดินนำหน้าประมาณ200รูปพฤติกรรมเช่นนั้นน่ะไม่ใช่พฤติกรรมการใช้กฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมว่าด้วย การค้นตามประมวลกฎหมายวินาความอาญาและตาม หมายศาลหมายของศาลพฤติกรรมเช่นนั้นเนี่ยทำให้ประชาชนและทุกคนมองและแตกตื่นตระหนกอย่างมากว่านี่ท่านกำลังใช้ม.44 เข้ามายึดวัดหรือไม่ แต่ทางวัดก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ท่านลองดูนะครับว่าถ้าวันนั้นดีไซน์เข้าไปควบคุมตรวจสอบเพื่อดำเนินตามหมายค้นตามประมวลกฎหมายวิธีความอาญาตามคำสั่งในหมายค้นว่าให้ไปค้นทุกอาคาร ไม่ใช่ไปห้ามคนอื่นให้ออกจากที่ตรวจค้น นะครับ ถ้าท่านแยกกองกำลัง 1,000 คนเนี่ยนะครับออกมาเป็นสัก10 หมู่100 หมู่หมู่ละ3หมู่ละ10 คน แล้วต่อพระ2 รูปแล้วท่านจะไปค้นอาคารไหนท่านแจ้งบอกเลยครับว่าท่านจะไปค้นอาคาร B อาคาร C แล้วไปกับ ตำรวจ10 นายเหมือนกับเห็นไปลาดตระเวนเขาจะไป10 คน10 คนกับพระ2 รูปตามประมวลกฎหมายวินัยความอาญาการจะค้นต้องแจ้งให้เจ้าของบ้านหรือเจ้าของสถานที่เนี่ยไปพร้อมกับเจ้าพนักงานผู้ตรวจค้น ถ้าท่านแยกแยะอย่างนี้และนำคนเข้าไปอย่างนั้น ใน10วันที่16 17 18ย่อมไม่เกิดปัญหา และย่อมจะดูภาพที่ว่าท่านใช้ประมวลกฎหมายวินัยความอาญาและอำนาจตามหมายค้นถูกต้องตามขั้นตอนแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ ท่านเข้าไปถึงท่านเข้าใจผิดท่านบอกม.44 แล้วแต่ถ้าอ่านม.44 ให้แตกฉานว่าเขามีไว้ทำไมเพื่ออะไรเขามีไว้เพียงแค่กำหนดเขตพื้นที่นั้นให้เป็นที่ที่ควบคุมเพื่อสะดวกในการบังคับใช้กฎหมายแต่ต้องใช้กฎหมายเดิมกฎหมายหลัก และท่านเห็นไหมครับว่าหลังจากที่ก็ประกาศพื้นที่แล้วเนี่ย ให้วัดธรรมกายเป็นพื้นที่ควบคุมและรวมถึงตำบลต่างๆที่เป็นบริเวณข้างเคียงนี่คือเป็นการประกาศภาพรวมที่คุมไว้ แต่เจ้าพนักงานของรัฐผู้ทำหน้าที่ต้องมาดูว่าการจะสั่งย่อยๆให้คุมอะไรทำอะไรเนี่ยนะตัดสัญญาณสื่อคมนาคมนะสาธารณ ต้องดูว่ามันเกินจำเป็นต่อการเข้าไปตรวจค้นและจับกุมหรือไม่ ผมถามว่าท่านตัดสัญญาณเนี่ยในกฎหมายบอกว่าชัดนะครับคำสั่งว่าชัด การตัดสัญญาณสื่อหรือการควบคุมสาธารณูปโภคเพื่อประโยชน์เพื่ออะไรครับควบคุมเพื่อเกิดความปลอดภัยกับประชาชน ผมถามกันตัดสื่อทั้งหมด ตัดสื่อทั้งหมดสาธารณูปโภคทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ตรงนั้นไหมครับไม่ได้เป็น นะครับและในกฎหมายในคำสั่งบอกว่าให้ควบคุมการเข้าออกไม่ใช่ห้ามการเข้าออกหมายความว่าคุณต้องควบคุมจัดระเบียบการเข้าออกให้ชัดเจน ไม่ได้ห้ามแต่การบอกว่าให้เข้าไปอยู่หรือออกมาต้องมีกำหนดเวลา เพราะนั้นท่านเห็นไหมว่าการใช้กฎหมายการแปลความข้อบังคับกำลังผิดเพี้ยน เมื่อผิดเพี้ยนแล้วอีกฝ่ายกำลังเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ แม้ทั้งในคำสั่งยังบอกนะครับเราไม่สามารถห้ามได้ในสิ่งที่ DSI มีคำสั่งตามม.44 แต่คำสั่งนั้น ถ้าสร้างความเสียหายให้กับประชาชนในคำสั่งนั้นบอกว่าสามารถฟ้องร้องเรียกร้องทางแพ่งได้ นี่ตอนนี้ชาวบ้านแถวนี้ได้มีการยื่นฟ้อง ทนายของกลุ่มผมได้ดำเนินการร่างฟ้องในเรื่องละเมิดแต่ไม่ได้ไปร้องที่ศาลปกครองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะฝากไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่า คนเขียนคำสั่งคนหนึ่ง คนประกาศคำสั่งคนหนึ่ง คนใช้คำสั่งคนหนึ่ง ทั้งสามคนเคยมานั่งปรึกษาไหมว่าคำสั่งแต่ละข้อเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนในส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการค้นและจับพระธรรมชโยหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมขอให้ท่านได้ปรึกษาหารือและไปดูคำสั่งของตัวท่านเอง ว่ามันมีอะไรที่กำลังสร้างความเดือดร้อน เป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนโดยส่วนรวมที่ไม่เกี่ยวกับหมายค้นและการจับตามหมายจับหรือไม่ สำหรับวันนี้ผมมีเวลาน้อยเพราะผู้จัดรายการบอกว่าให้ผมมาช่วยเพียงสัก 3-4 นาที 5 นาทีแต่ยังมีเรื่องเยอะๆนะครับ ในเรื่องขบวนการที่ท่านไม่รู้ และท่านไม่เห็น แต่ท่านจะรู้ได้อย่างไรเพราะรู้แต่เป็นดีข่าวท่านรู้ไหมในคดีฟาที่เขาสู้คดีกันนะ คุณต้องอ่านเอกสารสำนวนเนี่ยเป็นพันๆหน้า แต่เวลาสรุปเป็นข่าวสามบรรทัด ท่านจะรู้ความจริงที่ซ่อนเร้นในนั้นหรือไม่ว่าทำไมหลวงพ่อธรรมชโยถึงไม่ออกมารับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่ออกมาสู่กระบวนการยุติธรรม ท่านไม่มีทางรู้ท่านรู้เฉพาะข่าวก็สรุปข้อมูลซึ่งข้อมูลนั้นน่ะในทางคดีมันต้องมีขบวนการเยอะแยะ พยานขี่ฝ่ายขี่คนพยานเอกสารพยานบุคคลข้อกฎหมายเยอะแยะแต่พอสรุปแล้วบอกว่าทำไมไม่มาสู้ทำไมไม่มาสู้ ทำไมไม่ออกมารับทราบข้อกล่าวหาก็พูดกันอย่างนั้นแล้วคนที่พูดยังไม่รู้เนื้อในเลยของกระบวนการเนี่ยที่ทำไมไม่ออก นะครับ และประเทศไทยเนี่ยเราเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขกฎหมายหรือไม่ครับมาตรา134การจะกล่าวหาผู้ใดผู้ตกเป็นผู้ต้องหาต้องมีหลักฐานพอสมควรที่น่าเชื่อว่ากระทำความผิด แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อเราเนี่ยนะครับโดนกล่าวหา ว่าฟอกเงินรับของโจรทั้งที่ข้อหานี้ต้องมีข้อหาพื้นฐานมูลฐานที่เป็นมูลฐานเริ่มต้นก่อน คือข้อหาฉ้อโกงประชาชนแต่ปรากฏว่าข้อหาฉ้อโกงประชาชนอัยการยังไม่สั่งฟ้องเลยแต่คุณมาตั้งข้อหาฟอกเงินรับของโจรอย่างนี้ใครที่ไหนก็จะบอกรับทราบข้อหา แต่รายละเอียดลึกๆถ้าท่านอยากทราบอยากรู้ว่าลึกๆเป็นอย่างไรข้อมูลเอกสารเป็นปึ้งๆจะสรุปมาให้ชัดเจนก็ติดต่อมาที่ผมกับคุณไอซ์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอแค่นี้เพราะมีเวลาน้อยครับขอบคุณมากครับ
ต่อไปขอขั้นด้วย คนให้อาจารย์ก่อนนะหลวงพี่สั้นๆนะครับ
พระพุทธศาสนากำลังร้องไห้ ชาวพุทธถูกรังแก คณะสงฆ์ จึงอดอาหารเป็นการประกาศอริยขัดขืน เพื่อส่งสัญญาณไปกับบุคคลที่เดือดร้อน ทั่วโลกนะ แล้วก็บอกว่าเราเข้าใจท่าน ในขณะนี้ชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย เดือดร้อนจากการใช้มาตรา 44 คณะสงฆ์ทั้ง 5 รูปจึงประกาศ อดอาหาร ในขณะนี้ก็ผ่านไปแล้ว 4 วันหรือทั้งหมด 96 ชั่วโมงผ่านไปนะ ถือว่าท่านได้เสียสละเป็นอย่างมากนะ พระภิกษุทั้ง 5 รูปนะก็ร่างกายอ่อนเพลียนะแล้วก็รูปที่เริ่มมีอาการจุกหน้าอกก็จะเป็นพระทวัฒน์นะอายุ 40 ปี ก็มีหลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะในวงการคณะสงฆ์ โทรมาเป็นห่วงแล้วก็รวมถึงการแสดงความห่วงใย แล้วก็บางที่บางแห่งก็เคลื่อนไหว ส่งสัญญาณไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีให้รีบยกเลิกมาตรา 44 กับวัดพระธรรมกาย สำหรับ อาการของท่านนะ ใจของท่านตอนนี้ ยังสู้นะ ถ้าผ่านไปแล้ว 7 วัน ทางคณะกรรมการก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าแนวทางนี้ นะ ทำให้จิตใจของท่าน อ่อนโยนขึ้นหรือไม่ ท่านเห็นใจพวกเราหรือไม่ ท่านเห็นใจพระภิกษุจำนวน 3,000 รูป ประชาชนพุทธศาสนิกชนในวัดธรรมกายอีก 3,000 คน กำลังจะค่อยๆอดตาย ส่งอาหารเข้าไป ก็ลำบากยากเย็นแสนเข็ญ ตอนนี้ เมื่อเช้านี้ รู้สึก สะท้อนใจมาก โยมมาฝาก ยา ที่เป็นยาของ เพื่อรักษาโรคเบาหวานมันหมด นะแล้วตอนเย็นก็บอกว่ายังไม่ได้เพราะว่ากว่าจะส่งไปเนี่ย นะอาจจะไปไม่ถึงนะอันนี้ก็ ยังยืนยันอยากให้ นายกรัฐมนตรีได้ตัดสินใจอย่างเร่งด่วน นะก่อนที่ เราอาจจะสูญเสียพระภิกษุไป อย่างน้อย5 รูป ก็ขอเจริญพร
ก็เดี๋ยว ตัวแทนของคนที่อยู่ในเมืองแก้วนะครับจะพูดสั้นๆนะครับให้พี่น้องได้รู้ครับ
ค่ะดิฉันเองนะคะบ้านอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะซึ่งไม่เกี่ยวกับวัดธรรมกายเลยแต่ว่ามันอยู่โซนข้างในนะคะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งนะคะช่วง6 วันที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่มีอาหารนะคะและดิฉันก็มุดออกมานะคะมุดช่องเล็กๆออกมาได้ประมาณ3 วันแล้วนะคะตอนนี้และจะให้ดิฉันเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเข้าก็ไม่ให้เข้าออกก็ไม่ให้เข้าออกก็ไม่ให้ออกแล้วจะทำแล้วมันเดือดร้อนหมดเลยฮะเด็กนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะตอนนี้ค่ะ บอกตรงว่าเดือดร้อนมากๆเลยนะคะแล้วก็วอนรัฐบาลชุดนี้ค่ะโปรดเมตตาด้วยไหนบอกว่าจะปองดองนะคะนี่ดองมานานมากแล้วนะคะจะดองอีกนานขนาดไหนนะคะ คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเราเลยซึ่งเราอยู่ตรงติดวัดน่ะมันไม่เกี่ยวกับในวัดนะคะคุณจะเล่นงานวัดก็เล่นไปนะคะแต่พวกเราอยู่กันข้างนอกแล้วคุณมาปิดทางเข้าออกอย่างเนี้ยมันไม่ถูกต้องแล้วม.44 เนี่ยมันอยู่เหนือกฎหมายมากเลยเหรอคะ กฎหมายไม่สามารถที่จะทำอะไรม.44 เลยคะ ดิฉันวอนแค่